สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเด็กนะครับ นี่ครับ หน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ พูดดังไม่ได้ครับ ดึกแล้ว เราก็จะไปดูข้างในกันนะครับ แล้วก็จะไปดูข้างในกันครับ อ๋อ เข้ามานี่ก็จะเป็นนี่ครับ เจลล้างมือครับ hand sanitizer ครับผม ก็เป็นอ่างล้างจานนะครับผม มีทีวีให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟครับ ที่ทำให้ลูกผมอาการดีขึ้นครับ นี่ครับ เตียงเด็กครับผม นี่พระเอกของเราครับ พระเอกครับ นี่ ก็จะมาดูครับ ห้องน้ำครับ นี่ครับ เป็นห้องน้ำครับ ที่นี่ก็เป็นที่ล้างหน้าครับ ก็จะมี hand sanitizer อีกที่นึงครับ เป็นที่ล้างมือครับ น้ำยาล้างมือ แล้วก็มีทิชชู่ที่นี่ครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับ อาบน้ำ ที่นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ครับ เก้าอี้แบบนี้ครับ นี่ยกได้ด้วยนะครับ จะเป็นโซฟาหรือว่าเป็นเตียงครับ โซฟาที่เป็นเตียงได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ผมอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ เห็นข้างล่างด้วย ที่จอดรถครับ
The news picking me up when you come back. The news picking me up when you come back.
นี่ครับ อันนี้น้องเมียครับ
The news picking me up when you come back.
อันนี้ภรรยาสุดสวยสุดที่รักครับ ฮัลโหล
Hi.
นี่ครับ สวยไหมครับ ดู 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 อันนี้น้องเมียครับ อยู่ด้วยกันครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของครับ นี่ครับ มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับ จากนั้นก็เป็นตู้เย็นครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ